สวัสดีน้องๆทุกคน สวัสดีค่ะ เอาล่ะค่ะ พี่ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่ชื่อนางสาวรพัฒสอนเปรมปริกนะคะ เป็นผู้ช่วยนักวิชาการประชาสัมพันธ์ จากกองวิชาการและแผนงาน เทศบาลตำบลไทรม้าค่ะ วันนี้เทศบาลตำบลไทรม้าจะมาจัดกิจกรรมกับน้องๆนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆ ที่เราจัดขึ้นกันในทุกๆปีอยู่แล้วนะคะ ก็คือโครงการรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมให้น้องๆทำนอกจากวันนี้พี่ๆจากเทศบาลตำบลไทรม้านะคะ จะมาให้ความรู้กับน้องๆแล้ว เรามีกิจกรรมสนุกๆแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีด้วยมาให้น้องๆทำกัน เดี๋ยวรบกวนขอเจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการนะคะ แจกสติกเกอร์ให้น้องๆสติกเกอร์แบบนี้ แบบนี้แบบที่พี่ก้อติดอยู่อย่างนี้นะคะ น้องๆหนึ่งคนจะได้สติกเกอร์สามดวง ในแต่ละดวงเราจะใช้อย่างไร เดี๋ยวพอถึงช่วงกิจกรรมพี่ก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ พี่ๆแจกสติกเกอร์น้องๆทุกคนทยอยนั่งลงนะคะ นั่งลงกันทีละแถวนะคะลูกเริ่มจากป หนึ่งนั่งเลยค่ะป สองนั่งเลยค่ะป สามนั่งเลยค่ะป สี่อยู่ตรงไหนนั่งเลยค่ะลูกอ่าป ห้าป หกนั่งเลยค่ะ น้องๆมัธยมหนึ่งสองและสามนั่งลงได้เลยค่ะ กราบเรียนเชิญท่านสมศักดิ์บำรุงผลปลัดเทศบาลตำบลไทรม้านะคะกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี และขอกราบเรียนเชิญท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโคธรนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้ากล่าวเปิดโครงการรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้า ท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวานิโคธร ในการอบรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลไทรม้า คณะครูอาจารย์นักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดไทรม้า กรรมการชุมชน อสมศูนย์พัฒนาครอบครัว ผู้สูงอายุ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พนักงานเทศบาลและประชาชนที่เข้าร่วมการอบรมทั้งสิ้น เก้าร้อย คน วันนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวานิโคธรท่านนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้า ประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดโครงการยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านเลขาท่านสมาชิกสภา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดไทรม้าคณะครูอาจารย์พนักงานชุมชน ผู้สูงอายุ กำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มอสม พนักงานเทศบาล และพี่น้องประชาชนชาวไทรม้าที่เคารพทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในงาน โครงการยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีในปีนี้ ครับจากคำกล่าวรายงานของท่านปลัด เราก็พอจะทราบว่า ความรุนแรงในเด็กและสตรี จะมีความทวีความรุนแรงขึ้น ในทุกๆประเทศ โดยเฉพาะปีนี้ ความรุนแรงได้เพิ่มขึ้น ทั้งโลก ประมาณ สามหมื่นราย เพราะฉะนั้นแล้ว เด็กและสตรีนะครับที่ถูกกดขี่ข่มเหงนะครับด้วยความรุนแรงทั้งด้านร่างกายและด้านจิตใจ นะครับ และท่านปลัดได้กราบเรียนให้พวกเราได้ทราบว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีส่วนร่วม ในทุกภาคส่วนโดยเฉพาะคณะครูและ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับที่มีอำนาจ ในการบริหารสถานศึกษา ท่านต้องช่วยปลูกฝัง นะครับในการลดละความรุนแรงที่จะเกิดต่อเด็ก เป็นการซึมซับนะครับครับบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการยุติความรุนแรงในเด็กและสตรีของเทศบาลตำบลไทรม้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับสติกเกอร์สามดวงที่เราแจกกันไป เข้าใจกันแล้วนะคะหนึ่งดวงติดให้กับท่านคณะผู้บริหารจากเทศบาลจากเทศบาลตำบลไทรม้านะคะทั้งท่านนายกท่านรองนายกท่านเลขาท่านสมาชิกสภาทุกท่านนะคะทางด้านนู้นจะมีท่านปลัดนะคะแล้วก็มีท่านหัวหน้าส่วนราชการนั่งอยู่ ดวงที่สองติดให้ใครนะคะจำได้ไหม เก่งมากๆเลยดวงที่สามนะคะ ใช่ติดให้ท่านคณะกรรมการชุมชนท่านประธานชุมชนจากตำบลไทรม้าทางด้านหลังนะคะเรามีชุมชนสิบชุมชนด้วยกันก่อนอื่นก่อนที่จะลุกไปติดสติกเกอร์แจ้งกันก่อนชุมชนของเรามีสิบชุมชน เดี๋ยวลุกไปติดท่านคณะผู้บริหารคุณครูที่ก็จะแจ้งรายชื่อชุมชนไปเรื่อยๆน้องๆต้องจำกันได้แล้วเดินไปเลยค่ะถามว่ามีสิบชุมชนชุมชนที่หนึ่งคือชุมชนบ้านวัดแดงชุมชนที่สองชุมชนบ้านบางกำลังชุมชนที่สามชุมชนหลุมมะดันชุมชนที่สี่นะคะชุมชนบ้านวัดไซม้าเหนือ ห้าชุมชนบ้านวัดไซม้าใต้ หก ชุมชนหมู่บ้านซื่อตรงหนึ่งนะคะเจ็ดชุมชนหมู่บ้านซื่อตรงสองแปดชุมชนบ้านวัดเพลงค่ะเก้าชุมชนบ้านบางประดู่และสิบชุมชนบ้านบางอ้อสิบชุมชนนี้นะคะมีท่านคณะกรรมการชุมชนใจดีนั่งอยู่ทางด้านหลัง ติดหนึ่ง สองและสามเอานะคะทุกคนพร้อมนะคะค่อยๆเดินเข้าไปติดยกมือไหว้ผู้ใหญ่ก่อนหนึ่งทีแล้วค่อยติดสติกเกอร์นะคะเอาละค่ะเริ่มกิจกรรมได้เลยน้องๆลุกได้เลยค่ะ ติดสติกเกอร์เสร็จแล้วกลับมานั่งประจำที่ตัวเองนะคะพี่มีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอย่างนะคะ เอาละค่ะน้อง เอาละค่ะ เจ้าหน้าที่ของเราอยากติดติดได้เหมือนกันนะคะ น้องๆคนไหนติดครบสามดวงเรียบร้อยแล้วกลับมานั่งประจำที่นะคะ เอาละค่ะติดครบกันหรือยังสามดวงติดให้ครบนะคะครบสามดวงแล้วกลับมานั่งที่นะพี่มีกิจกรรม
ขอเชิญชมตลกคณะเหยินสกอร์เปียนได้นะครับ
สวัสดีจ้า ไหนไม่ปรบมือให้กันหน่อยเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครูทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ทุกท่านเลย
ครับผม
นะฮะ
นะครับก็เป็นงานยุติความรุนแรง
ครับ
นะครับผมเมื่อกี้เห็นตอบคำถามกันไปเก่งๆทั้งนั้นเลย
ใช่
นะครับผมโอ้โหเป็นไงวันนี้
น่ารักน่ารักทุกคนเลยนักเรียนที่นี่
จ้า
เข้ามาก็ครั้งแรกก็ได้ยินเสียงระนาดแหม่สุดหน้าดูเลยไทยเดิม
เหรอ
อืม
นะครับผม
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านเลยนะครับโดยเฉพาะท่านนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้า นะครับท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวะนิโคธร
ครับ
นะครับตบมือให้ท่านสักครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ท่านเป็นผู้ใหญ่ในงานนี้
ครับงานนี้ก็มีทุกปีจัดกันทุกปีครับ
มาร่วมในงาน ใช่ครับ
นะฮะจัดให้หนุ่มๆน้องๆได้สนุกสนานกันทุกปีเลย
เราจะได้รู้เรื่องว่ายุติความรุนแรง
อ่า
ทำกันยังไง
ครับผม
นะครับเวลาโดนเห็นเมื่อกี้ตอบปัญหาเห็นบอกโดนเพื่อนแกล้งอย่าไปแกล้งตอบ
อ่ะ ทำไมอ่ะ
เอาก็เฉยๆสมมติเดินเดินมาเพื่อนตกเนี้ย อะไรเฉยๆไงต้องเฉยๆให้เขาทำไป
ไปโต้ตอบไม่ได้
ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว เข้าใจไหมเวลาตกเนี้ย ก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหากัน
ใช่ไหม
เวลาคุณครูตีก็ได้ไม่ได้เหมือนกันเวลายุติความรุนแรงครูก็ห้ามตีแรงด้วยทำไมต้องตีเบาๆนี่แน่นี่แน่
ต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านวิทยากรนะครับให้ความรู้กับน้องๆนะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะน้องๆจากโรงเรียนอะไรนะคะ ตามหลักสิทธิเด็กแล้วเนี่ยเด็กเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองมากเลยเด็กเนี่ยจะได้รับสิทธิเยอะนะคะสิทธิในการที่จะอยู่รอดปลอดภัยสิทธิที่จะได้ปกป้องคุ้มครองสิทธิในการจะได้รับ เข้าไปมีมีส่วนร่วมต่างๆนะคะที่ผู้ใหญ่หรือใครทำเนี่ยเราก็เข้าไปมีส่วนร่วมกับเขาได้นะคะอันนี้เป็นสิทธิของเด็กนะคะที่จะได้รับการดูแลฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเอ๊ะเราเป็นเด็กอยู่พ่อแม่จะตีเราอะไรอย่างเงี้ยเอ่อได้แต่ตีอ่ะตีได้แต่ต้องไม่รุนแรงตีเพื่ออบรมสั่งสอนตักเตือนให้เรานะคะเอ่อพี่เคยเจอนะคะตอนที่พี่เป็นผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กและสตรีจังหวัด เคยเจอ พ่อ นะคะเนี่ยหนูเนี่ยเป็นนักเรียนแบบนี้แหละกลับมาถึงบ้านเอ่อ ให้ลูกเนี่ยไปทำการบ้านแล้วก็ลูกทำการบ้านแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาก็ทำแล้วก็ตอบข้อสอบลองทดลองเอ่อทำข้อสอบดูใช่ไหมคะปรากฏว่าตอบได้แค่ไม่เต็ม พ่ออารมณ์เสีย เอาหม้อข้าวทุ่มใส่ลูกเลยเออนี่เป็นเรื่องจริงลูกนี่หน้าตาบวมมาเลยนะคะแล้วก็กระทืบลูกเออพ่อเป็นทหารด้วยเออพอ พี่เป็นเจ้าหน้าที่ไปดูแลเขาใช่ไหมไปดูแลลูกเขาเขาบอกว่าเรื่องอะไรมายุ่งกับลูกของผมเออเขาเป็นทหารเขามีสิทธิ์ที่จะอบรมเขานึกว่าลูกเขาอ่ะเป็นคนที่เขาไปฝึกทหารด้วย แต่ลูกเขาอ่ะเนี่ยตัวเล็กแค่นี้ยืนขึ้นนี้ อ่ายืนยืนยืนเลย อ่ายืนเนี่ยโตกว่านี้หน่อยเองแต่พ่อเนี่ยกระทืบและแถมเอาหม้อข้าวทุ่มใส่หัวลูกด้วยเหมาะสมไหมลูก ไม่ควรนะคะไม่ควรอันนี้เป็นการกระทำความรุนแรงนะคะซึ่ง แม้แต่พ่อแม่เราก็ยังทำไม่ได้นะคะ